สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็ อยู่ที่สวนนะครับ ก็อยู่ที่กระท่อมนะครับ วันนี้นะครับก็เมื่อคืน เมื่อคืนก็นอนนี่นะ เมื่อคืนก็นอนที่กระท่อมนะครับแต่ก็นอนนอนในเปลนะครับ โอ้ไม่คิดว่านอนแล้ว <laughs> มันมานอนปุ๊บประมาณสักตีสี่ตีสามกว่าตีสามกว่าเริ่มลมมาวอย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  หนาวนะครับ ถือว่าหนาวนะครับ วันนี้หนาวนะครับ ถือว่าหนาว ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหนาวอีกไหมเนี่ยนะครับ ที่ผมนั่งอยู่ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ วันนี้ก็มานั่งอยู่ที่นี่นะครับ นั่งอยู่ที่นี่ทำไมนะครับ ก็นั่ง คิดเพราะว่า อ่า ไปนอนนะครับที่ที่ผมพูดนะ แต่ผมไม่ได้นอนนอนฝันที่นี่นะครับ เมื่อคืนน่ะไม่ได้ฝันนะ ไม่ได้ฝันที่นี่นะ เพราะว่าอากาศหนาวนะ ไม่ได้ฝันที่นี่ แต่ว่าอ่าไปฝันที่ อะไรอ่ะ ผมไปวันนั้นแล้วผมก็ไปนอนหลับแล้วทีเนี้ยไปนอนนอนฝันที่ห้องนะครับ นอนฝันที่ห้องนะครับ ก็ถือว่าฝันถามว่าฝันดีไหม ถ้า ถ้าในมุมมองของผม ผมก็คิดว่า อ่ะนะครับ ก็คิดว่าเฮ้ยผมผมเป็นคนที่ฝันน้อยมากนะ เป็นคนที่ฝันน้อยมาก แล้วเมื่อคืนน่ะบังเอิญนะครับ เมื่อคืนบังเอิญว่าตัวเองน่ะฝันนะครับ ตัวเองว่าฝันนะครับ ก็เลย เอ๊ะ มันฝันมันฝันว่าเขาอะมาบอกเลขนะครับ ฝันมาบอกเลขเพราะว่าผมก็ไปคุยกับปู่คำแสน เพราะว่าปู่คำแสนน่ะให้เลขมา อ่าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้านะครับ แต่ว่าในตัวในตัวในตัวของผมเองนะ ในตัวของผมเองนะ ผมก็ฝันฝันว่าคนน่ะมีคนตะโกนบอกผมว่า เลขมันจะออกตัวนี้ ไม่รู้มัน เกี่ยวว่าเราเราหมกมุ่นกับตัวเลขเกินไปหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องบังเอิญนะครับ ผมก็เลยอ่ะวันเนี้ยก็เลยเอามานั่งคุยที่ศาลของ อ่า แม่เลี้ยงชบาแก้วนะแม่เลี้ยงชบาแก้วตอนนี้ก็กำลังเริ่มเทเทพื้นนะครับเทพื้นแล้วนะครับ ก็อีกอีก น่าจะอีก สองสามวันตอนนี้กำลังให้ช่างเขาอ่ากั้นห้องนะครับ กั้นห้องก็คือยิงผนังกั้นห้องให้แล้วก็ทำฝ้าให้อยู่ที่ที่ที่นั่น เพราะว่าอ่าเวลาผมมาที่เนี่ยผมจะนอนที่นี่แล้วก็ อ่าห้องมันมันมันเนี่ยมัน นี่ก็เลยต้องอยากให้เขาทำห้องให้เสร็จก่อน แล้วก็มานอนที่นี่จะได้สะดวกสบายขึ้น ก็จะมีทำที่นี่นะมีทำที่นี่ก็คืออ่าตั้งนะครับก็คือตั้งศาลขึ้นนะครับ ก็จะทำหลังคามุงนะครับนะครับ ก็ใครที่จะ ร่วมบุญร่วมทำนะครับ ก็ร่วมบุญมาได้นะครับ ร่วมบุญมาได้นะ ก็ถ้าใครไม่ร่วมผมก็ทำไปเรื่อยๆของผมนั่นแหละ <laughs> นะครับ แต่ถ้าใครทำร่วมด้วยก็คือว่าเป็นบุญเป็นกุศลให้กับท่านนะครับ แต่ถ้า อ่าคนที่ทำบุญนะส่วนมากผมก็จะเอารายชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับเขียนชื่อแล้วก็เอาลงไปไว้ในใต้ฐานนะครับ ในใต้ฐานของแม่ชบาแก้วนะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่ที่หลาย ๆ คนได้ร่วมบุญมา ผมก็ทำเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ได้ได้บุญร่วมกันนะครับ ได้บุญร่วมกัน นี่ก็วันเนี้ยนะครับ พูดไปพูดมาก็ว่าเอ๊ะทำไมเมื่อไหร่จะพูดเรื่องด้านตัวเลข ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ได้คืนวันนั้นนะครับ ที่ได้คืนวันนั้นก็คือ หนึ่งเก้านะครับเขาบอกว่า เลขอ่ะมันจะออกหนึ่งเก้านะก็บอกว่าเลขอ่ะมันจะออกหนึ่งเก้านะอ่าถ้า ยังไงก็เราไปเอาดูว่าเลขอ่ะมันจะออกหนึ่งเก้าผมก็เลยเถียงไปว่า เอ๊ะถ้ามันมีหนึ่งเก้ามันต้องมีห้ามาด้วย มันต้องมีห้ามาประกอบด้วย ก็น่าจะเป็นห้าหนึ่งเก้านะครับ วันนั้นก็พูดไปว่าน่าจะเป็นห้าหนึ่งเก้านะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี ของของแอดประวัติเนาะนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูถึงด้านตัวเลขแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มานั่งชิวๆสบายไหมนะครับ ก็ถือว่าอ่าทุ่งนาเนี่ยในยาม ตะวันตกสวยไหมนะครับ สวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ใครที่มีโอกาสนะ มีโอกาสแอดก็เชิญชวนนะมา อ่าเที่ยวมานอนพักได้นะครับ แต่ว่า <laughs> นอนพักตอนนี้ก็เตรียมเต็นท์มาเองเด้อนะครับ เตรียมเต็นท์มานอนพักได้นะครับ มานอนพักผ่อนได้นะครับที่นี่นะครับ ก็ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังตอนนี้ก็ไถตอนแรกก็ว่าจะไถปลูกต้นมันนะครับ ก็พอนับวันอ่ะ พอนับวันแล้วก็ต้นมันมันต้นมันมันน่าจะ ไม่ทันนะครับ ต้นมันมันน่าไม่ทันก็เลยอาจจะปลูกแตงโมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวดูพอมีเม็ดแตงโมก็ปลูกลองปลูกทิ้งๆไว้สักกระป๋องหนึ่งนะเผื่อได้สักลูกสองลูก เอฟ ซี คนไหนมาก็เผื่อจะได้กินกันนะเผื่อจะได้กินกันนะนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยว พาท่านผู้ชมดูบรรยากาศกันดีกว่าครับ นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศอ่านะครับส่วนที่ที่เทแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไปสั่งสั่งเหล็กนะครับสั่งเหล็กสั่งอะไรมานะครับ เพื่อว่าเดี๋ยวจะทำหลังคานะก็จะตั้งหลังคาขึ้น หลังคาก็น่าจะสูงอยู่นะ เพราะว่า จากแม่ชบาแก้วนะจากแม่ชบาแก้วนะครับ น่าจะสูงอยู่นะครับ ก็ น่าจะประมาณสาม ถึงหกเมตร ประมาณนั้นอ่ะ สามเพราะว่าวัดวันนั้นก็ประมาณสามเมตรสามเมตรอ่าสองเมตรเจ็ดสิบสองเมตรแปดสิบครับก็ดั้งขึ้นอีกดั้งขึ้นอีกประมาณสักสองเมตรนะครับดั้งขึ้นอีกประมาณสองเมตรก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เกือบจะหกเมตรนะห้าเมตรหน่อยๆนะครับห้าเมตรหน่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้จะออกแบบมาเป็นยังไงนะครับ เพราะเพราะว่า อีกสองวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ละนะครับ เพราะว่าไปไปไป ไปที่ประเทศกัมพูชานะครับ ก็จะให้ช่างเขาทำแต่ว่าช่างอ่ะก็คือบางทีอ่ะช่างกับเราจะไม่เหมือนกันนะเวลาเรามองงองานมันเราจะมองคนละแบบกับช่าง ช่างก็จะมองอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมองอีกอย่างหนึ่งเราอยากได้สเปคอีกอย่างหนึ่งแต่ช่างอาจจะนี่ ก็ไม่รู้ลุ้นกันแล้วกันนะลุ้นแล้วกันว่า กลับมาช่างจะทำงานเสร็จหรือว่าไม่เสร็จหรือว่าจะเป็นรูปลักษณะยังไงเนาะนะครับ น่าจะปลูกแตงโมเลยนะ นะเพราะว่าวันนั้น ซื้อมากระป๋องหนึ่งนี่นะครับซื้อมากระป๋องหนึ่งนะเม็ดแตงโมนะครับ ก็ซื้อมาไม่รู้ว่าเขาปลูกตรงไหนเราไม่ได้ถามกันเลยเพราะไม่ไม่รู้ว่าปลูกได้กี่ร่องนะครับได้กี่ร่องนะครับ อันนี้ก็เราเปิดน้ำทิ้งไว้เพราะว่าปกติก็จะถ้าเปิดใส่ในในสระเนี้ยก็จะเต็ม นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยจะทำเขื่อนนะครับจะทำเขื่อนแต่ก็ ทำที่กั้นฝายน้ำล้นตรงนู้นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับอันเนี้ยนะครับก็จะเปิดลองเปิดน้ำทิ้งเพื่อที่จะทิ้งดูระดับนานะครับถือว่านาตรงโซนนั้นนะที่เราลอกก็ถือว่าลึกนะครับถือว่าลึกอยู่เนาะนะครับบรรยากาศสวยงามนะครับยามเย็นนะครับนี่นะครับ นี่ก็โซนแม่ชบาแก้วนะครับอย่าลืมนะครับกับเลขที่แอดคิดว่าแอดฝันนะคิดว่าแอดน่าจะได้นะครับวันนั้นก็ ก็บอกไปเนาะถึงด้านตัวเลขของแม่ชบาแก้วก็น่าว่าชอบแปดแต่ว่าแม่ชบาแก้วยังไม่ให้นะแต่ว่าวันนั้นนะตัวแอดนะชอบแปดนะ ถามว่าเลขแม่ชบาแก้วนี่เข้าไหมวันนั้นให้ อ่าหก อ่าสี่หกสี่แปดสี่เก้านะครับวันนั้นให้สี่หกสี่สี่แปดสี่เก้าแล้วก็ให้หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับก็ถือว่าเข้าหนึ่งหกเนาะนะครับก็ให้หกตัวไปนะครับสองสามตัวก็ให้สี่ เอ่อสี่แปดเก้ากับอ่า หนึ่งหนึ่งแปดเก้าแล้วก็ อ่าหนึ่งหนึ่งแปดหกนะครับนะครับวันนั้นสามตัวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับก็ ถามว่า ชอบไหมก็ชอบนะครับก็ถือว่า <laughs> จ้างเขาปลูกต้นกล้วยวันนั้นก็หมดประมาณสักสี่พันนะครับ เพราะว่า ซื้อทั้งซื้อตัวต้นกล้วยแล้วก็เอามาปลูกเนาะนะครับแต่ว่าใจนะก็อันนี้ก็คือแค่ปลูกมาแซมแต่ใจนะยัง อยากได้กล้วยตานีนะครับกล้วยตานีแต่ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะครับยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปหาที่ไหน นั่นก็เริ่มจะงอกแล้วนะนะครับ อ่าอันนั้นก็จะปลูกเป็นข้าวโพดแต่ไม่รู้ว่าจะได้กินแล้วก็ลองปลูกปลูกทิ้งไว้ดูนะครับลองปลูกทิ้งไว้ดูนะครับ เดี๋ยวทางโน้นก็จะเป็นกระท่อมนะครับกระท่อมตอนนี้ก็อ่าต่อเติมนะครับต่อเติมเพิ่มเติมออกมาให้มันกว้างขึ้นนะครับก็ถือว่าใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นพอสมควรนะครับใหญ่ขึ้นพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นแทงจากอ่าน้ำนะครับเป็นแทงน้ำที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ช่วงกลางวันก็จะใช้น้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยปล่อยไปในตามทุ่งนาต่างๆนะครับตามทุ่งนาที่ที่ทำงะที่ทำอยู่นะครับที่ทำอยู่เนี่ยก็จะปล่อยไปตามทุ่งนานะครับก็ให้มัน มันไปเปียกที่ทุ่งนาก่อนนะเพราะว่าใจเนี่ยอยากจะเปิดให้ให้ให้น้ำใสนะ ถ้าเปิดลงเนี่ยน้ำใสแล้วน้ำล้นด้วยนะนะครับน้ำล้นล้นไวมากนะครับแต่ว่า ตอนนี้จะทำฝาย น้ำเพื่อว่าจะปิดกั้นไม่ให้น้ำมันนี่จะให้น้ำมันล้นเพราะว่า เพราะว่าปล่อยปลาเยอะมากนะครับก็จะก็ใครที่ติดตามแอดประวัติอ่ะก็ก็ ก็คงจะเห็นนะก็คงจะเห็นว่า อ่ะตัวแอดน่ะเป็นคนที่ชอบซื้อปลามาปล่อยแล้วก็ปล่อยประจำนะครับบางคนก็ร่วมบุญมานะครับแอดก็ได้ไปซื้อปลามาปล่อยนะครับไปซื้อหัวอาหารบ้างซื้อปลาบ้างนะครับตอนนี้นะครับ ก็มาปล่อยอาจารย์นี่ก็จะเป็นปลูกผักปลูกอะไรนะครับ ก็คือ เขาถามว่ามีคนถามว่าเป็นสำนักหรือเป็นกระท่อมนะแต่ส่วนมากก็ถ้าเป็นสำนักได้ก็เป็นสำนักนั่นแหละแต่ถ้าเป็นกระท่อมก็เป็นกระท่อมอยู่ที่เรานะครับกระท่อมสำนักอ่าหรือว่าอะไรแล้วแต่มันอยู่ที่เราเลือกที่จะทำนะครับตอนนี้ก็คือเราก็ทำไปของเราเรื่อยๆนะครับทำไปของเราที่เราคิดว่าเออมันมีความสุขก็คิดว่าเออมันมีความสุขของเราเราก็ทำไปเนี่ยนะครับที่จุดเนี่ยเราก็รอให้น้ำมันลดให้ให้พ้นแล้วเราก็จะทำเป็นฝายน้ำล้นเพราะว่าไม่อยากให้ปลามันออกจากจากปากบ่อไปนะครับเพราะตอนนี้เลี้ยงปลาอยู่ เยอะมากครับก็จะอันนี้เป็น ตรงอนุบาลปลานะ อนุบาลปลาพอปลาใหญ่วันนั้นก็ปลาปลาโตเราก็เอาไปปล่อยแล้วนะครับไปปล่อยส่วนหนึ่งแล้วก็จะเราก็จะมีแบบคนที่เขาไปสูบสระสูบบ่อผมก็จะไปซื้อแล้วก็เอามาปล่อยนะครับนี่นะครับเป็นกระท่อมนะ ใคร อยากจะมาพักผ่อนนะครับมาพักได้นะครับแต่ต้องเตรียมเต็นท์มานะเพราะว่าห้องอ่ะผมทำห้องเดียวนะผมทำอาจจะเป็นห้องเดียวทำห้องผมแต่ว่าถ้ามาเป็นแบบนี้อาจจะให้นอนก็ได้ผมวิ่งไปนอนที่ที่ที่บ้านก็ได้นะครับที่บ้านครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีห้องเดียวนะครับห้องน้ำมีห้องเดียวนะครับเรื่องน้ำต่อไว้เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้นี่เพราะว่าเอสก็คิดว่าอยู่อยู่อยู่คนเดียวนะพักผ่อนคนเดียวอยู่คนเดียวก็เลยทำห้องน้ำแค่ห้องเดียวอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับโซนนี้เป็นห้องอาบน้ำนู้นเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำดีกว่าห้องอาบน้ำไม่มีอะไรนะครับในห้องอาบน้ำก็โอเคแล้วนะครับก็เนี่ยนะครับก็มี เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับใครจะดูเนาะ เป็นโอ่งนะครับแต่ว่าอันเนี้ยสีมันซีดละ เมื่อตอนติดใหม่ๆนี่บานประตูเนี่ย พันพันหกพันเจ็ดนะครับ แต่ตอนนี้มันโดนแดดเพราะมันจะโดนแดดทุกวันนะครับมันก็ซีดเราก็จะทำร่มทำอะไรแต่เราไม่มีเวลานะครับก็คือไอ้เรื่องไม่มีเวลาด้วยสองไม่มีเงินด้วย <laughs> นะครับ นะครับก็ปีนี้ก็ทำไปเรื่อยๆก็ทำตัวเองนั่นแหละครับก็ทำไปตัวเองนะครับก็ต้นไม้ก็เริ่มปลูกไปนะครับเริ่มปลูกไปนะบรรยากาศนะบรรยากาศที่กระท่อมนี่นะครับบรรยากาศที่กระท่อมใครที่อยากจะมาก็ เรียนเชิญได้นะนี่นะครับ เรียนเชิญนะครับมาได้มาพักผ่อนกันได้นะเมื่อคืนนี้ว่าหนาวเนี่ยหนาวไหมนอนในเปลลมมาพัดโอ้ โหมากเลยนะครับ พัด แบบหนาวเลยนะครับอันนี้ก็ เราก็ทำไปเรื่อยนะครับตามตามไปเรื่อยนี่ต้นไม้นะครับต้นไม้ก็ แอดเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้และก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้นะครับ ยอมเสียสละเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่สนใจเรื่องด้านต้นไม้เนาะเราก็จะจะส่วนมากเราจะทะเลาะกับชาวบ้านนะครับทะเลาะนะ <laughs> นะครับก็คือว่า อ่า เขาว่าเลี้ยงวัวนะครับช่วงหน้านี้เขาก็จะปล่อยวัวเป็นฝูงเลย มาเป็นร้อยอ่ะนะครับสมัยตอนที่ยังไม่มีรั้วเนี่ยโอ้โหเกือบทุก ประจำมากนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนปลูกต้นไม้นะครับ เป็นปลูกต้นไม้แล้วก็ต้นไม้เราปลูกปีหนึ่งประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ แต่ที่เหลือนี่ก็คือยังไม่ไม่รู้ยังไม่ครบร้อยนะ ปลูกทุกปีปีละร้อยกว่าต้น ต้นไม้ก็ไม่เคยเหลือเพราะวัวควายเข้ามาแล้วกินหมด แล้วก็บางทีไฟป่า ไฟที่เวลาเขาเขาทำนาเขาจะจุดจุดไฟก็จะมาไหม้ต้นไม้เรา แต่สองปีเนี้ยนะครับก็โอเคนะ ถือว่าสอง สองปีเนี้ยวัวควายไม่เข้าแล้วก็เข้าไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามามาดูแลเรามานี่ประจำนะครับ อันนี้ก็ต้นไม้นะใครจะ เตรียมนะมากินลองกองนะครับ ต้นลองกอง <laughs> ต้นลองกองนะครับ ต้นลองกองนะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับ เป็นประตูเข้านะครับ ก็สามารถเข้ามาตรงโซนตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น นี่เนาะก็จะทำไปเรื่อยๆนะก็พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าอ่าเราเรา เราความต้องการของเราคือเราต้องการที่จะสร้างตรงนั้นให้เป็นที่ที่เรานิมิตฝันเจอและนิมิตฝันได้มาว่าเราอยากจะทำตรงนั้น แต่ว่าความเป็นจริงเราจะทำได้หรือไม่ได้ มันก็ต้องอยู่ที่เรานะครับ ปัจจัยที่เราสร้างก็คือส่วนมากอ่ะแอดก็จะสร้างด้วยปัจจัยที่หามาเองนะครับ หามาเองได้ก็ทำเองได้นะครับก็ทำพยายามทำ พยายามทำให้มันดีพยายามทำให้ออกมาดีนะครับเหมือนแม่ชบาแก้วนะครับเหมือนแม่ชบาแก้วก็อ่าแทบว่าอ่าสร้างเองเกือบหมดครับ ก็ ลงแรงลงใจนะเพราะว่าเราศรัทธาในตรงนั้น เราก็เลยทำตรงนั้นให้ดีที่สุดอ่ะนะครับ ก็นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ละกันนะครับที่อ่าแอดประวัติแนะนำนะครับ <laughs> แนะนำใครแนะนำสวนเจ้าของหน่วย นะครับ ก็ใครที่อยากจะมาหรือใครที่นี่เนาะนะครับ เรื่องด้านตัวเลขที่ว่าเป็นตัวเลขความฝันนะเป็นตัวเลขความฝันที่แอดประวัตินะฝันนะครับ ก็เป็น อ่าเขามาบอกเลขว่าหนึ่งเก้านะหนึ่งเก้าแต่ตัวแอดบอกว่าถ้างั้นเติมเข้าไปห้าเป็นห้าหนึ่งเก้าในความฝันนะพูดเองด้วยอะไรด้วยตัดสินใจเองด้วยบอกว่าต้องมาห้าหนึ่งเก้าแน่ๆบอกพี่ซื้อไปเลยนะครับ <laughs> พูดอย่างนี้นะครับพูดอย่างนี้ในความฝันนะครับในความฝันเนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือตัวเลขความฝันของแอดประวัติละกันนะครับใครที่อยากจะมาหรือใครที่จะอยากนี่น้องก็เรียนเชิญได้นะครับแอดนะครับสามารถที่จะแอดพูดคุยเข้ามาพูดคุยก็มีเวลาว่างก็เข้ามาพูดคุยและคอมเมนต์ ทักทายกันนะครับเดี๋ยวอีกประมาณพรุ่งนี้อีกสามวันนะครับอีกสามวันก็จะ ขึ้นมาจากต่างประต่างประเทศไปต่างประเทศก่อนเนอะไป ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับก็คือเขมรนะครับกัมพูชานะครับเราก็จะไปฝั่งกัมพูชานะว่า ก็ไปประมาณสามวันไปกับปู่คำแสนนะครับก็คือเดี๋ยวจะขึ้นมานะเนาะ จะขึ้นมา ไม่อยากไปนะครับเพราะว่าคิดถึงสวนเวลาทำสวนนะมันจะรักสวนนะครับคนก็เริ่มรักในสวนนะผูกพันมีความผูกพันปลาอะไรเราก็อยากจะให้อยากจะเห็นนะความคืบหน้านั่นละกันเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับใครอยากจะมาชมบรรยากาศอย่างนี้ตอนเย็นตอนเช้าเนาะแต่ตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าร้อนนะครับร้อนเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมนะ ประวัติวันวินนับจาก Pnewssurin Thailand อย่าลืมนะครับกดติดตามว่าถูกหรือไม่ถูกจริงหรือไม่จริงที่ตามหรือว่าโม้หรือเปล่า บอกเลยว่าคนนี้ไม่เคยโม้คนนี้ไม่เคยอวดนะครับ ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะนะครับทางไหนถูกทางเราก็ไปทางนั้นนะครับ ไปหาดูนะครับอ่ะโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ